สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำทิพย์นะคะมาตัดปีกจมูกค่ะที่ Millet Clinic วันนี้ค่ะ เวลายิ้มอะค่ะ จมูกจะออกจะบานๆหน่อย <laughs> แล้วก็จมูกจะตกค่ะ ตรงตรงปลายจมูกจะตกนิดนึงดูรีวิวในเพจอะค่ะนานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เห็นแผลที่คุณหมอเย็บคือสวยมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเพราะว่าเป็นคนกังวลเรื่องแผลเป็นมากๆค่ะ
เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันว่าหลังทำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังทำเสร็จทันที
จะตึงๆนิดหน่อยค่ะ แต่แผลสวยมาก
แผลสวยมากเลยใช่ไหมคะเหมือนที่ดูมาไหม
ใช่ เป๊ะเลยค่ะ เหมือนแบบที่ดูจากรีวิวเลยค่ะ
ตอนทำเจ็บไหมคะ
จะเจ็บตอนเชียร์ชาคือแบบมันทนได้ค่ะ ไม่ได้เจ็บแบบมากขนาดนั้น
ฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจนะคะกำลังจะทำศัลยกรรมฝากถึงนิดนึงว่าตอนทำน่ากลัวไหมเจ็บไหมหรือว่าจะแนะนำเป็นที่ไหนดี
ก็คือถ้าจะให้ฝากจริงๆนะคะ ก็คือที่นี่ <laughs> ก็คือแผลสวยมาก ก็คือคุณหมอทำแป๊บเดียวมือเบามากจริงๆค่ะ
ให้คะแนนความสวยตัวเองหน่อยค่ะ
คือตอนนี้คือแบบมั่นใจตัวเองขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลายิ้มเวลาแบบหันข้างอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมั่นใจขึ้นแบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ถือว่ามาเพิ่มความมั่นใจนะคะที่ Millet Clinic นะคะกับคุณหมอกุ๊กของเราเนาะฝีเย็บสวยมากๆนะคะเดี๋ยวให้ดูฝีเย็บกันใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะนี่คือหลังทำเสร็จทันทีนะคะทรงปีกสวยเป็นธรรมชาติมากๆเลย
มากค่ะชอบมาก ดูแบบไม่เยอะเกินไปแล้วไม่น้อยเกินไป
เพราะคุณหมอประเมินและออกแบบเคสต่อเคสเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณหมอวาดให้ดูก่อนแล้วก็คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะก่อนที่จะผ่าตัด
อืมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาใช้บริการที่ Millet Clinic ของเรานะคะไว้ครบเจ็ดวันตัดไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงเนาะว่าหลังยุบบวมแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ